โอ้ยนั้นมันเจ็บมากครับ
อะไรนะคะ ฝั่งนี้ใช่ไหมเจ็บมาก
ใช่
ฝั่งนี้เป็นหนองด้วยนะคะ
โอ้ย
นิดนึงนิดนึง
โอ้
ฝั่งนี้มันทะลุเลย จริง ใหญ่มากแน่นอน
อืม
ไหวไหม
มันกลัวไม่ไหว
สู้ๆ เนี่ยมันทะลุแล้วนะ เจ็บไหม เจ็บไหม
เนี่ย
นี่ เป็นรูนี่มันทะลุนะคะ มันต้องอันใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเทอแน่เลย
แข็งเลย
หนึ่ง
ฮัลโหล
เจ็บอีกทีหนึ่ง
อันนี้ช้าๆนะครับ
โอเค
กับข้าวทำอะไร
หนึ่ง
เอาแบบเป็นกับข้าวสุก
สอง
โอเค
อ๋อ
จะกินย่างก็บอกว่าจะกินก็จะให้เลย
หนึ่ง
ไป
สอง โอเค เรียบร้อย
ตายเลยดูเลือดพี่เขาดิดูเลือดพี่เขาดิโอ้อันนี้เป็นได้กี่วันแล้วคะ
เป็นนานแล้วครับ
อ๋อ
ดู
มันเนาะ
อื้อหื
โอ
อ
้
อันใหญ่มาก
ก้อนใหญ่มากของเราแค่นี้พี่เบิร์น
เห็นไหมบอกแล้วทะลุ
โอ้
ตายแล้วเออนี่แหละที่เห็นในคลิปอะ
อืม
คือมันอยู่ยังไงอะมันฝังเข้าไปอย่างนั้นเลยเห
อืม
นี่มันอยู่อย่างนี้เลย
รอ
เห็นไหม นะ
ตายแล้ว
โล่งไหม ใหญ่ไหมอะ
ใหญ่กว่าของพี่หลายเท่าเลย
ไม่ใหญ่มาก
ของพี่นี่แบบน้องอะ
ตัดเองใช่ไหมคะนี้
ใช่
บอกแล้วว่าทะลุเห็นไหมตรงเนี้ย
โอ้มาตรงนี้เลยเหรอ
อืม